แสดงละครให้ดูแต่ไม่ใช่ในทีวี จะเป็นละครสดๆเลย อ๋อ เราสามารถจับตัวนักแสดงได้ กระชากนักแสดงไม่ได้เดี๋ยวเขาล้มนะไม่ได้ จับตัวแตะตัวได้นะ เออ ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัว แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ย พี่จะมีอะไรจะรบกวนทุกคนหน่อยได้ไหม เช็คความพร้อมนิดนึง มีห้องหนึ่งถึงห้องแปดถูกไหม แข่งกันหน่อยนะ พี่เอ่ยห้องไหนห้องนั้นยกมือขึ้น ทันทีทันใด ใครช้า จับคนช้าอ่าจับคนช้านะ พี่อยากดูมือห้อง ทับหนึ่งทับหนึ่งปึ๊บโอ้เอามือลงโอ้สุดยอด ทับ ทับแปดแปดโอ้ยแปดแปดโอเคเอามือลงอุ้ยเมื่อกี้ไปแป๊บๆตรงทับสองใช่ไหม โอเคนะ โอ้พี่อยากดูมือทับสองสองโอ้สุดยอดเอามือลงทับเจ็ดโอ้เอามือลงทับสามเอามือลงทับหกเอามือลงทับสี่เอามือลงทับห้าเอามือลงหมดยังอ่ะ มีหมดแล้วนะหมดแล้วนะมีแปดทับนะโอเคอ่ะขอเสียงดูเสียงปรบมือหน่อยตบมือเป็นไหมเป็นนะสมมติข้างหลังข้างหลังเป็นคอนเสิร์ตมีศิลปินที่ชอบไหมมีนะสมมติข้างหลังพี่เนี่ยมีเป็นศิลปินที่เราชื่นชอบมากเลยดูที่เราจะตบมือเบอร์ไหนอ่ะขอเสียงปรบมือกับคอนเสิร์ตเลยครับโอเคโอเคสุดยอดทีนี้ตบมือแบบคอนเสิร์ตไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาตบมือแบบเป็นจังหวะกันเพื่อเช็คความพร้อมเพรียงนะตบมือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งตบมือห้าครั้งตบให้เอาจะจะตบอุ้ยตกใจเลยตกใจเลยตบมือห้าครั้งแตะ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 อ่าโอเคนะนะครับผมตบมือห้าครั้งมาโป๊ะแปะโป๊ะแปะตรงนี้เหรอ อีกรอบให้แก้ตัวตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ดังๆอีกที่ ตบตักห้าครั้ง ตบให้แรงกว่านี้ แรงแรงอีกที่ ตบไหล่ห้าครั้ง ตบให้เบากว่านี้ เบาๆอีกที เหมือนสะกิดนะ อ๋อแสดงว่าเด็กๆนี่มีความพร้อมเพรียงนะทีนี้พี่จะแจ้งนิดนึงวันนี้เนี่ยเรามาโรดโชว์ละครรู้ไหมละครเรื่องอะไร บางบางเรื่องอะไร อ่ะบอกให้ละครเรื่อง Dream Ranger ตอน พาวิกฤตดาวกบแหมผิดฝ่าวิกฤตดาวกบ ฝ่านะฝ่าวิกฤตดาวกบรู้ไหม Dream Ranger แปลว่าอะไร ไม่รู้อ่ะโอ้มีใครรู้ไหม เดี๋ยวพี่ใบให้อ่าพี่ใบให้ข้างหลังตอบด้วยนะ Dream Ranger Dream นะ Dream แปลว่า โอ้นอนแปลว่า นอนแล้วไง อ่าฝันแปลว่าความฝัน Ranger แปลว่า เออแปลว่าฮีโร่หรือผู้พิทักษ์ รวมกันเป็น <laughs> รวมกันเป็นผู้พิทักษ์ความฝันอ๋อ Dream Ranger คือผู้พิทักษ์ความฝันตอน ฝ่าวิกฤตดาวกบอืมฝ่าวิกฤตดาวกบทีนี้เราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยละครเรื่องเนี้ยจะเกิดที่ดาวกบ โอ้ อ่ะทีนี้พี่มีเรื่องจะรบกวน น้องๆทุกคนนิดหนึ่ง คือพวกเราเนี่ย จะต้องเล่นเป็นตัวละครในเรื่องด้วยไหวไหม ไม่ไหวมีคนไหวไหม อ๋อมีคนไหวมีคนไม่ไหวนะเออเป็นไปได้เป็นไปได้ไม่เป็นไรคนไหว ก็ เดินต่อคนไม่ไหวเดี๋ยวพี่จะติวให้เออเดี๋ยวพี่จะจะเตรียมความพร้อมให้รับรองว่าเล่นได้ทุกคนทุกคนเลยนะจะต้องรับบทเป็นตัวละคร เออโอเคนะอ่ะพี่ติวให้ ข้างหลังนะ ดูดูดีๆนะ พี่จะมีมือของพี่เนี่ยจะล้วงเข้าไปในกระเป๋า และพี่จะหยิบผลไม้ขึ้นมาหนึ่งชนิดให้ทุกคนจินตนาการว่ามันคืออะไร ยังไม่ได้หยิบขึ้นมาเลยรู้ได้ไงเนี่ย <laughs> เอ้ยหนึ่งสองสาม ทุเรียนอะไรอีก แอปเปิ้ลอะไรอีกส้มอะไร กล้วยอะไร มังคุดอะไร องุ่นอะไร ฮะ มะม่วงข้างหลังว่าไงนะ แตงโมไม่เป็นไร บางคนไม่ได้อาจจะน้อยใจพี่มีมาฝากทั้งตะกร้าเลยดีดีใจไหม เอ๊ เป็นไงโอ้ หิวเลยหิวเลย อ่ะลองจินตนาการเฮ้ยตะกร้านี่สีอะไรอ่ะ สีส้มเออมันตะกร้าเดียวกันไหมเนี่ย มีเขียวส้มฟ้าใช่ไหม ตกลงสีอะไร ฟ้าอ่ะตีให้มันมีหลายสีอ่ามีหลายสีนะ สีลุ้งเลยเอออ่ะลองจินตนาการอีกอีกอีกอย่างหนึ่งผลไม้ในตะกร้านี้เนี่ยคือทุเรียน โอ้ หนามแหลมแหลมเลยนะหนามแหลมแหลมเลยนะ เดี๋ยวพี่จะโยนให้ทุกคนรับ เอานะเอานะหนึ่ง ทุกคนรับนะโอ้ไม่จำไม่ได้เดี๋ยวมันเละครับเดี๋ยวต้องมาถูถูพื้นอีก หนึ่งสองสาม ปุ๊บโอ้ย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 มีคนเจ็บมีคนเจ็บ มีคนโยนโดนมือแล้วเจ็บด้วยเจ็บไหม อ่ะทีนี้ไม่เป็นไรอยู่ที่พื้นลองหยิบขึ้นมากินหน่อยอืม อ๋อต้องเออนี่มีเพื่อนบอกว่าต้องปอกเปลือกก่อนด้วยเออเอาปอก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  เออโอเครสชาติเป็นไง อร่อยเหรอ หวานไหม ใครบอกเน่าโอ้ยมีทุเรียนเน่าด้วยโอ้โหแสดงว่ามันอยู่ในตะกร้านานไปหน่อย โอเคทีนี้นี่พวกเราแสดงว่าพวกเราเนี่ยมีความพร้อมแล้ว ความพร้อมเฮ้ยตอนนี้แหละเราจะไม่สอนเยอะเพราะทุกคนเก่งอยู่แล้วอ่ะ รู้ไหมพี่ถามคำถามอีกอย่างหนึ่งรู้ไหม ละครเรื่องเนี้ย Lin Ranger ลองเดาๆเฮ้ยมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรวะ เรื่องกบเหรอ อ๋อผมผมเห็นข้างหลัง <laughs> อ๋อเกี่ยวกับกบใช่ไหมแล้วเกี่ยวกับอะไรอีกอะ ความฝันอ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้อ่ะทีนี้ใช่ทุกคนอ่าที่ทุกคนพูดมาถูกหมดเลยแต่ทีนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งที่มันจะเกี่ยวข้องมันเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง เฮ้ยมันเกี่ยวกับเด็กอย่างพวกเราไหม ไม่เกี่ยวเนาะบางคนบอกเกี่ยวใช่ไหมบางคนบอกไม่เกี่ยวอ่ะพี่ถามงี้ครับ น้องๆทุกคนเอาเงินมาโรงเรียนวันละกี่บาท ยี่สิบสี่สิบ หกสิบ ห้าสิบเหรอ
บริษัทเริ่มปิดกิจการ อะไรนะ อ้อคนตกงานไม่มีงานทำ แล้วอะไรอันตรายอีกล่ะ โลก ร้อน ถ้าโลกร้อน มีน้ำแล้งด้วยไหม แล้วมีอะไรอันตรายอีก อะไรอันตรายอีกเจ้าลองคิดดูสิ
พวกเล่นเกมไม่สนโลกนี่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ไหม เออ ใช่มั้ง แล้วอะไรอันตรายอีกล่ะ
อ๋อ สายมูบนทุกอย่างขอให้รวยขอให้ปัง
เออ ใช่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  พวกเนี้ยเนี่ยนะ เยอะเลย เคยมีเอาผ้าสามสีเนี่ยมาผูกรอบข้าด้วยนะ โอ้ย อันตรายจริงๆเลย เออ โอเค จริงๆแล้วเนี่ย อันตรายมันก็คงอยู่รอบตัวเรา แต่ว่าเราไม่เคยรู้สึกถึงอันตราย นั้นเราจะทำยังไงกันดีล่ะ นี่พวกเรา เราจะทำยังไงกันดี นี่ข้าไม่อยากปกป้องนะ ข้าไม่อยากจะปกป้อง ข้านึกออกแล้ว คัมภีร์พลังทั้งสาม ท่านทวดกบ เคยบอกกับท่านพ่อกบเอาไว้ แล้วท่านพ่อกบก็เล่าให้กับลูกกบฟัง ซึ่งลูกกบก็คือ ข้า
โห มันตั้งสามชั่วคนแล้วนะนั่น ท่านจำได้เหรอ ร้อยกว่าปีแล้วนะ
จงเปิดคัมภีร์นี้เมื่อดาวกบมีภัย แล้วพลังทั้งสามจะช่วยให้เจ้าฝ่าวิกฤตดาวกบไปได้
เข้ามาเลยท่านแม่เฒ่า
ไป ดูกันหน่อยสิ
เข้ามาเลย พลังทวนจริง ที่เจ้าไม่กล้าใช้พลังความฝันอีกนะแม่เฒ่า
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไอ้ความฝันที่หล่อเลี้ยงดาวกบเนี่ยมันหายไปแล้วดาวกบที่มีแต่กบที่ท้อแท้กบที่สิ้นหวังกบที่รอคอยแต่โชคชะตาเนี่ย มันจะไปมีฝันได้ยังไง
นี่เจ้า
เอามาให้ข้าเถอะนะความฝันสุดท้ายของดาวกบน่ะ เย้ เจ้าเป็นใคร
ความฝันของใคร
สนใจข้าหน่อยเถอะข้านั้นดุร้ายแล้วก็น่ากลัวนะ เออ
นี่มันตัวอะไรเนี่ย
ปีศาจพวกดิน
เฮ้ย ปีศาจพวกนี้อย่างนั้นเหรอ
อ่ะ
เจอกันหน่อยแล้ว
เลย
ดูตัวละครของเรา เราจะรับบทเป็นกบน้อยในดาวกบอันกว้างใหญ่ ว้าเดี๋ยวจะมีนักแสดงมาเล่นกับพวกเราด้วยนะถ้านักแสดงพูด หรือถามอะไรให้พวกเราตอบว่า เอออบอบ ลองตอบลองขอตอบอบอบเบาๆสามที เบาๆไม่สโลว์ อบอบ อบอบเบาๆเออน่ารักน่ารักเป็นกบน้อยไงสามที อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ทุกคนพร้อมยังฮะ พร้อมแล้วนะ ทีนี้เมื่อทุกคนพร้อมแล้วพี่มีเรื่องรบกวนหนึ่งอย่าง พี่จะบอกว่าเดี๋ยวเมื่อละครเล่นเนี่ยนักแสดง จะพูดเสียงเพื่อแบบว่าเขาต่อเขาจะมีซีนต่อสู้ด้วยเมื่อเขาต่อสู้กันเราเชียร์เสียงดังได้นะแต่เมื่อเขาพูดให้เรา ฟังโหเก่งมากเลยเด็กๆเด็กๆกบๆทุกตัวนะอ่ะพร้อมนะ อ่ะพร้อมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คนักแสดงก่อนพร้อมหรือยัง เช็คแป๊บนึงนะ โอเคนักแสดงบอกงึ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 กพร้อม อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับละครเพื่อการเรียนรู้เท่าทันพนันเรื่อง Dream Ranger ตอนฝ่าวิกฤตดาวกบขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งเชิญชมได้เลยครับ
กบจริง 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 กบดีไหมนะ กบ จะบอกดีไม่บอกดีนะ จะบอกดีไม่บอกดีอ่ะ ไม่รู้ ก็ต้องบอกแหละ ไม่งั้นน่ะนะ ต้องเกิดวิกฤตดาวกบแน่ๆเลย
เอออะไรของเจ้าเนี่ยเสียงดังเอะอะแต่วันเลย
ไม่เท่ารู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นบนดาวเราไหม
ไหนอะไรแปลกเหรอ เฮ้ยก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกนี่
ว่าแล้วต้องไม่รู้สึก ต้องรอให้เป็นกบต้มก่อนนะสิถึงจะรู้สึก
ขายหนอนได้เงินก็เอาเงินไปซื้อข้าวของกบที่ทำนาแล้วกบที่ทำนาได้เงินก็จะเอาเงินกลับไปซื้อผักต่อกันเป็นทอดๆ
โอ้โห แม่เท่าโลกสวยกระตุ้นกันยังไง รวยกระจุกจนกระจาย
เฮ้ยนี่เจ้ากำลังหาว่าข้าดูแลชาวกบพวกนี้ไม่ดีล่ะสิ
ไม่เชื่อก็ลองถามชาวกบดูสิ ดีหรือเปล่า
ถามเลยถามเลย โอ้ยอะไรของเจ้าเนี่ย
นี่นี่นี่ข้าวของแพงขึ้นไหม นี่ข้าวจานละเท่าไหร่ ห้าสิบไหม สิบบาทแปดสิบห้าสิบ
โอ้ยข้าว่ามันก็โอเคนะ
ค่าแรงวันละสามร้อยบาท กินข้าวสามมื้อก็หมดแล้ว เนี่ยไม่ต้องไปนึกถึงพ่อแม่ พี่น้องเลยนะ เงินทองมันหายาก ข้าวของก็แพงแพง ต้องมานั่งรอเงินสามพันห้าพัน สุดท้ายเขาก็ไปทางลัดกันหมด ไปซื้อหวยบ้าง ไปเล่นพนันบ้าง นั่งฝันลมๆแล้งๆ เมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะรวยสักที
เอ้ยถ้าอย่างนั้นเจ้าจะให้ข้าทำยังไงล่ะโอ้ยนี่ข้าก็พยายามเต็มที่แล้วเนี่ย
นี่ ท่านก็ต้องหาทางสิ ก่อนที่เราจะเป็นกบต้ม
เอาอีกแล้วกบต้มอีกแล้วเฮ้ยพูดทีไรข้าเห็นภาพทุกทีเลย
กลัวใช่ไหม ดี นี่อาจจะเป็นทางรอด เดี๋ยวข้าจะเล่าอะไรให้ฟัง ถ้าเราเอากบไปใส่ในน้ำร้อน